หนึ่ง สอง สาม action สวัสดีครับ ผมนาย PowRy G Tiger และนี่ก็คือปาโรรี่ขวานสายเงาแห่งเซิร์ฟเวอร์นาริวนะครับ ก็อีกไม่นานเราคงจะไม่ได้อยู่เซิร์ฟเวอร์นาริวแล้วนะฮะ เพราะได้ข่าวมาว่า Blade and Soul จะประกาศรวมเซิร์ฟนะครับ ยังโหวตกันอยู่เลยว่าเซิร์ฟที่รวมสามเซิร์ฟใช่ไหมอ่ามันมีอะไรอุนกุก ทารัน แล้วก็นาริวนะฮะ มันจะเอามาเป็นเซิร์ฟอะไรนะครับ ก็ไปร่วมโหวตกันได้นะครับ ว่าเซิร์ฟเดียวที่เหลืออยู่นี้ จะตั้งชื่อว่าเซิร์ฟอะไรดีนะฮะ ถ้าเกิดถามป้าก็คง เซิร์ฟสายรุ้งดีไหม <laughs> นึกอะไรไม่ออกก็รุ้งอย่างเดียวเนี่ย โอเค มาก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเปิด นะครับ กาชาที่ชื่อว่าฮงมุนสปินมาสเตอร์นะครับ อืม จริงๆมันเป็นกาชาที่ ไม่ต้องเติมก็ได้นะนะครับ เพราะว่า อ่ามันเป็นกาชาที่เราสามารถเก็บแต้มนะครับ พลังงานจากการลงดันยากนะก็มีดันอะไรบ้าง ดันงิ้วหน้ากากปีศาจนะครับ ดันทับ ดันค้อน ดันนก แล้วก็ดันหุ่นยนต์นะ เออ เอาจริงๆนะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีตี้ที่ damage แรงๆ หรืออะไรลงงิ้วน่าจะฟาร์มได้เยอะสุดแล้วนะครับ ก็ชุดนะมันก็คือชุดหัตถกรรมผ้าไหมนะครับ ก็คือชุดที่ปารีกำลังสวมอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนะเคยมีแล้วนะฮะก็มันไม่มีฮงมุนนะครับ แต่ก็ถือเป็นชุดชุดที่สวยอยู่นะครับก็แล้วแต่นะใครอยากได้ใครอยากสวมก็ตามนี้นะครับอ่ามันก็จะไม่เหมือนในแต่ละเผ่าด้วยนะเออเผ่าไหนมันก็จะคนละสีนะครับนะเออก็เป็นชุดที่บางทีก็งอแงนะครับว่าเฮ้ยทำไมเผ่านี้สีนี้เนี่ยโอ้โหหยุนนี่จะสวยเป็นพิเศษนะครับ ชุดผู้หญิงของหยุนนะฮะแต่ว่าของผู้ชายนี่ผมไม่แน่ใจ <laughs> ผู้ชายนี่ยังเหมือนกันไงแต่ของผู้หญิงนี่มันแบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดอ่ะโอเคนะครับใครยังไม่มีก็อยากเปิดก็ได้นะฮะแต่เอาจริงๆกาชาอันนี้เนาะที่เขาจะเปิดกันจริงๆก็คือมันจะมีโอกาสได้อ่ะผมก็จำไม่ได้ละนะแต่เพื่อนผมเปิดไปก็เลย เฮ้ยคร่าวๆว่าอะไรนะโอ้โหราคาตกเลยป้ามันก็คือหิน ขั้นห้าใช่ไหมอ่ามาดูกันนะครับว่าของมีอะไรบ้าง นะครับ ก็มันเก็บแต้มนะพลังงานใช่ไหมครับจากการลงดันฟาร์มอ่าแล้วก็มาเปิดนะแต่ต้องดันยากเท่านั้นนะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงก็เดี๋ยวจะมาฟาร์มให้ให้เห็นเหมือนกันแต่คลิปนี้ขอมาใช้พลังงานซื้อแล้วลองเปิดดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครสายฟรีก็คือต้องไปหาตี้ฟาร์มดันยากเอาเนอะ ของรางวัลจริงทั้งหมดสิบแปดชิ้นนะครับอ่ามันดาวไว้ให้ว่าชิ้นที่สิบ ก็คือเบอร์สิบใช่ไหมจะได้หัตถกรรมชุดหัตถกรรมผ้าไหมนะครับมันอยู่ เอฟ สิบเอ็ด แสดงว่ามันจะเข้ามาใน ไอ ดี เรานะก็อยู่ในกล่อง ไอ ดี นะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็สามารถส่งให้ตัวละครใน ไอ ดี ได้เลยใช่ไหม อ่าส่งของขวัญได้เหมือนเดิมนะครับโอ้โห ก็ ของรางวัลนะครับที่จะส่งของขวัญได้ก็ตามนี้ แต่มันก็ต้อง หนึ่งหมื่น diamond เหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยบาท ถามว่าส่งอะไรคุ้มสุด ชุดมันหนึ่งร้อยบาทมันจะว่าแพงไปไหม ก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่คนที่อยากได้นะครับนะจะไอสมมุติว่าเพื่อนเราเปิดได้ก็คงต้องนะแต่ แต่ผมว่าที่มันจะน่าจะได้มากที่สุดก็คืออันนี้มากกว่านะครับก็คือรูนรูนทองนั่นเองอ่ะนะใครที่รูนทองยังไม่มียังไม่เต็มนะครับ damage เพิ่มเติมด้วยเออไม่ต้องไปดูใครไกลฮะดูดูปารี่ก็ได้นะ <laughs> ยังไม่เต็มเลยนะครับ รูนทองสถานะค้างอีกสี่อันนะฮะถ้าเกิดได้มาสี่อันอันไหนก็ได้นะครับก็คงจะได้คุ้ม นะพื้นดินพื้นดินนี่สีอะไรวะ พื้นดินนี่ก็คืออ่าสีแดงนะครับเราจะได้ damage เพิ่มเติมสีแดงมานะรูนส้มตรงนี้นะครับ อ่าป้าต้องการอีกสองชิ้นว่ะ งั้นก็ขอสองชิ้นเลยได้ไหมนะครับอ่าลองลงมาก็น่าจะเป็นอความารีนนะครับหยิงหยางขั้นห้านะครับขั้นห้าเลยทีเดียว นะป้ายังใส่ขั้นอะไรอยู่วะ <laughs> ป้ายังใส่ขั้นอ่าหยิงหยางแบบ หนึ่งกับหนึ่งสองกับสามอยู่เลย <laughs> พูดง่ายๆนะฮะอันนี้โจโลมาขั้นฮะโจโลโจโลแปลว่าปุ๊บปั๊บนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องแปลภาษาเหนือให้ก่อน <laughs> บางทีมันชอบ ชอบหลุดพูดสำเนียงบ้านตัวเองไปนะ โอเค ก็มีคริสตัลจันทาหินจันทานะครับไล่ลำดับไปสองร้อยอุ้ยหินพิทักษ์ทะเลสาบแต่ไม่มีกุฮะกุฮงบุญก็มาแบบนี้นะโอเคดีไม่เป็นแบบอัญมณีมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปขายได้ เอ่อถ้าเกิดเราไม่ลงดันฟาร์มก็คือเราจะไม่ได้อ่าเจ้าแต้มพลังงานมาในแต่ละวันใช่ไหม เอ่อ ก็คือวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะรีทุกเที่ยงคืน ลงดันครั้งหนึ่งก็จะได้หนึ่งแต้มสรุปแล้วมันมีห้าดันเราก็จะได้ห้าแต้มต่อวันนะครับก็สำหรับใครที่สายฟาร์มมีตี้ลงก็คงไม่ลำบากนะฮะก็ลงดันยากวันละหนึ่งรอบก่อนเที่ยงคืนนะครับเราก็จะได้พลังงานมาห้า ห้าแต้มในการหมุนวงล้อเนาะก็ตอนนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครสายเปย์นะก็ตอนนี้ diamond ป้ามีอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น ซื้อพลังงานนะครับมันก็จะสามารถซื้อพลังงานได้ก็มีแบบสิบกับห้าสิบว่ะ ทีนี้ <laughs> มี หนึ่งแสนหกหมื่น ถ้าเกิดจะให้คุ้ม เราก็คงต้อง ซื้อแบบห้าสิบใช่ไหม ซื้อแบบห้าสิบนะครับ <laughs> ซื้อแบบห้าสิบจะได้ส่วนลดมาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะสิบหน่วยสิบคูณห้า ห้า สาม ห้าโอ้โหถูกมาสองร้อยห้าสิบบาท <laughs> เฮ้ยสองร้อยห้าสิบบาทก็ใครคิดว่าจะเปิดเยอะก็แนะนำว่าเรายอมจัดแบบห้าสิบหน่วยไปเลยนะครับอ่ะซื้อมาตรงให้เห็นจะๆตรงนี้แหละ ติ๊ง ซื้อสิ เรียบร้อย โอ้โห diamond เหลือ สามหมื่นห้าพัน ก็นะครับ มัน มันคือต้อง spin ทีละครั้งใช่ไหม ไม่มีแบบพรวบเดียวแบบห้าสิบใช่ไหม โอเคนะครับ ในเมื่อเขาอยากให้ spin นะ ทีละหนึ่ง เราก็จะลุ้นไปทีละหนึ่งนะครับ เฮ้ย อันนี้คือคลิกไปแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ อะไรวะ เฮ้ย คลิกตรงนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อัน อัน อันนี้คือซื้อทีละหนึ่ง อ๋อ โอเค โอเค ไม่ ตอนแรกผมนึกว่ากดตรงนี้คือสปริง spin นะฮะ ใครมา Discord มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนน่าจะเรียกลงรวมลงดันละ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไว้ก่อนนะครับ ขอมาเปิดกาชาก่อนนะ เพราะนัดเพื่อนไว้สามทุ่ม ตอนนี้สามทุ่มกว่าละ อ๋อ อันนี้ตอนแรกผมว่ากดตรงนี้คือ spin นะ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ โอเค ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่สปริง อ๋อ โอเค โอ้ย คือ คือกดตรงนี้คือหมุนวงล้อใช่ไหม ตายละ ไม่บอกไม่รู้ด้วย ไอเราก็คลิกไปเล่นนะ โอ้ย แล้ว อีมันไปแล้วหนึ่งอันน่ะ โอเค โอเค ผมยอม ผมยอม ผมยอมซื้อนี่เพิ่มก็ได้อะ โอเคนะ ผมยอมซื้อนี่นะ ไอไอหนึ่งอันตะกี้ไม่นับนะครับ ดวงยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห หินจันทราสองร้อยอันเฉยเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิด เอ่อ ตอนนี้ก็เหลือห้าสิบเก้าเนาะ ตะกี้พลาดไปอันหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า spin นี้มันให้เรากดหยุดเองไหม แต่ตะกี้เหมือนมันหยุดเองนะ เราไม่ได้กดหยุดให้นะฮะ อ่ะ งั้นผมจะ spin ที่ห้าสิบอันเลยนะครับ ครั้งหนึ่งก่อน สูงสุด จากนั้นอีกเก้าอันที่เหลือเนี่ย เราจะมา spin ครั้งละหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ พอ diamond ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ห้าพัน อ่ะ ก็คลิปนี้น่าจะเปิดกาชาเร็วพอสมควรนะครับ เพราะมันห้าสิบอันรวดเนาะ พร้อมหรือยังครับ อ่า พ่อแก้วแม่แก้วช่วยด้วย กล้ามาก เก่งมาก ลุยเว้ย อ้าว ไม่ใช่ โทษ โทษ <laughs> ป้าทำอะไรอ่ะ <laughs> ลืมไปต้องกดตรงนี้ เอานะ หนึ่ง
문파원이 접 속했습니다.
สอง สาม ที่อย่างนี้ถาม ที่ไอตอนหนึ่งนี่ไม่ถามเราเลยเนาะ แหน่ <laughs> ไอตอนหนึ่งนี่กดปุ๊บไปปั๊บพี่ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อืม แล้วไงอ่ะ คือ อ๋อ คือ ผมนึกว่ามันพรวทีเดียวแบบห้าสิบครั้งเลยทีเดียว คือมันจะหมุนอย่างนี้ของมันไปเรื่อยๆเหรอ เอ้า คือมันขึ้นแค่ครั้งแรกครั้งเดียว แล้ว แล้วไงอ่ะ แล้วนึกว่าแบบมันจะขึ้นปั๊บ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  ไม่ใช่เหรอ แบบมันขึ้นแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ไปนั่งดูอันนี้เองเหรอ What อะไร ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมงง เฮ้ย คือใช้พลังงานห้าสิบ แต่คือผมได้หินจันทรามา สองหมื่น เดี๋ยวนะ คือยังไงถ้าเกิดหมุนห้าสิบนี่คือมันจะคูณห้าสิบเท่าเหรอ คูณคูณห้าสิบเท่า หินจันทราสองหมื่น โอ้โห จะดีใจหรือเสียใจดีครับเนี่ย คือคือยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะขอผมอ่านรายละเอียดอีกทีนึง โอเคเลือกตัวละครผมเลือกป้าโรลี่ไปแล้วนะครับซื้อจักรวาลโหมดยากเท่านั้นอันนี้เคลียร์ ไอเทมพลังงานเป็นไอเทมที่รับกัน โอ้โห คือคือหมุนห้าสิบนี่คือมันจะได้ห้าสิบเท่าเหรอ งงเนี่ยเป็นกาชาที่งงไม่เหมือนไม่ได้งูอ่ะ แล้วคือตอนนี้ผมได้หินจันทรามาสองหมื่นนี่คือมันดีหรือมันไม่ดีวะ ใครก็ได้คำนวณดีสิ โอ้ หินจันทราสองหมื่นตีเป็นอ่าเงินเป็นจีอะไรเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย แล้วคือเราอยากได้ของเยอะๆหมุนสปินห้าสิบนี่ ไม่ใช่ว่าแบบ คือห้าสิบครั้งในทีเดียวเหรอคือคือมันจะได้สุ่มของรางวัลอะไรก็ไม่รู้แต่คือคูณห้าสิบเข้าไปอย่างนี้เหรอ แล้วถ้าเกิดสปินไอ้คูณห้าสิบตะกี้แล้วได้ชุดหัตถกรรมผ้าไหมนี่คือมันจะได้ยังไงชุดหัตถกรรมผ้าไหมห้าสิบชิ้นเลยเหรอ ฮะ คือไรงง ใครใครใครก็ลองกดไอ้สปินห้าสิบแล้วลองมาบอกป้านะครับว่ามันได้อะไรแต่คือตอนนี้ป้าสปินห้าสิบแล้วป้าได้หินจันทรามาสองหมื่นเม็ดนะ สองหมื่นเม็ดนะเออฟังไม่ผิดนะสองกองนะสองกองกับอีกเศษสองชิ้น เพราะกองหนึ่งมาได้เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม โอเคตอนนี้เหลือพลังงานเก้าหน่วยนะครับ งั้นถ้าเกิดใครอยากได้ของหลากหลายหรือใครอยากลุ้นเช่นอยากได้เซ็ตผ้าไหมแค่ชิ้นเดียวผมแนะนำว่าให้เปิดทีละหนึ่งมันจะคุ้มกว่าไหมนะใช่ไหมเออคือคืออันนี้คือทีละหนึ่งเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคูณห้าสิบนี่คือมันจะคูณห้าสิบเท่า แล้วผมห้าสิบเท่านี่คือผมเปิดได้อันไหนอ่ะ ผมน่าจะเปิดได้หินจันทรา หินจันทราสอง สองคูณห้าสิบ สองคูณห้ามันก็หมื่น ผมว่าน่าจะได้ผมน่าจะเปิดได้เบอร์อะไรหินจันทราสี่ร้อยเปล่า เอ๊ะประวัติมันขึ้นยัง ประวัติก็ไม่มี สำเร็จภารกิจนี่น่าจะดึงมา ไม่ขึ้นด้วยครับ อ่ะเอาอีกเก้าอันที่เหลือแล้วกันงง <laughs> อ่ะดูสิ อ่ะอีกเก้าอันที่เหลือเนี่ยพอสปริงหนึ่งแล้วมันไม่ไม่ไม่ถาม yes no นะฮะได้เบอร์เก้าลูกแก้ว อ่าพฤหัสขั้นสาม ต่อ สิบสอง ลูกแก้วดาวศุกร์ขั้นสามอ่ะ อ่าขอเบอร์สิบขอเบอร์สิบไม่ก็หนึ่งกับสองอ่ะ แหมไม่มีให้เรากดหยุดเองด้วยเฮ้ย กูองมุนสองชิ้นอี ขายได้ครับเอาไปตีเป็นกูสองไหม อีกูฮงมุนอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยผมว่าหมุนดีละหนึ่งนี่มันโอเคกว่านะ ถ้าเกิดคูณห้าสิบนี่คือได้มาโป๊ะแตกแล้วคือแบบโอ้โหเนี่ยผมว่าผมน่าจะตอนคูณห้าสิบผมได้เบอร์สี่สิบ สี่ร้อยนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูคลิปย้อนหลังอ่ะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ live stream มันย้อนหลังไม่ได้นะฮะต้องอัดคลิป แต่ผมว่าน่าจะได้เบอร์สิบสี่นี่แหละใช่ไหมหินจันทราสี่ร้อยอันคูณห้าสิบมันก็สองหมื่นพอดีอ่ะ น่าจะเบอร์สิบ สิบ สิบหกนะครับไม่ใช่สิบสี่ สิบหกโอเค เบอร์หกนะวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ ไม่เอาคริสตัลดิยังจะเอาหินจันทราโธ่ <laughs> ได้รับพลังงานคืนมาหนึ่งหน่วยด้วยโอเคได้คืนมาหกสิบแล้วครับไอไอรอบแรกจะไปนับมัน ได้คืนมาหกสิบแล้ว <laughs> มีคืนพลังงานด้วยว่าเบอร์เจ็ดโอ้โห คุ้มค่าไหมเนี่ย สิบสี่ลูกแก้วขั้นสามเอ๊ะรู้สึกว่าไอ้ลูกแก้วนี่จะออกบ่อยเหลือเกินนะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ย ติ้วติ้วติ้วสิบหกอีกแล้วครับหินจันทราคูณสี่ร้อย เขาแปดร้อยไม่ได้เหรอทำไมต้องสี่ร้อยอะนาย เบอร์สิบหกนี่จะออกบ่อยสุดนะฮะเดี๋ยวผมจะทำนั่นไงล่ะสิบหกอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำอ่ารวมอีกทีนะครับว่าทั้งหมด ที่ผมสปินไปเนี่ยได้อะไรบ้างเนาะ โอเคพลังงานไม่พอแล้วนะครับเกลี้ยง <laughs> ไหนวะหินลูนส้มไหนวะอความารีนหญิงหยางขั้นห้า <laughs> ไหนวะหัตถกรรมผ้าไหม ก็ ประวัติไม่ขึ้นประวัติมันจะขึ้นตอนเราแลกออกมาเท่านั้นใช่ไหม โอเคนะครับก็สรุปความเสียหายนะ ก็ตามนี้นะครับที่ปารีได้ นะ ตอนนี้คือน่าจะเป็นกาชาที่ หินจันทราได้เยอะสุด เพ <laughs> ราะเปิดไปห้าสิบคูณห้าสิบนะสี่ สี่ร้อยคูณห้าสิบ อ่าเพื่อนจะลงดันแล้วฮะเดี๋ยวโอเค จะเสร็จแล้วจ้าโอ้ยชีวิตยุ่งวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> โอเคไม่ตัดนะฮะตัดทำไมดูความเซอร์เรียวซะก่อน ความมือช่องมืออาชีพอะไรเราไม่มีอยู่แล้วนะ มีแต่ความดิบเถื่อน <laughs> ก็ตามนี้นะครับใครคิดว่า แต่คือมันเป็นกิจกรรมที่เราฟาร์มลงดันได้นะอ่าผมแนะนำว่าให้หาตี้นะครับแล้วก็ลงดันเอาดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะนะครับ โอ้แต่หินจันทราสองหมื่นเอาแล้วครับผมว่าผมจะได้มา <laughs> จะได้มาอัพไอจานข้าวหมานี่แล้วนะเกิดหินจันทราเยอะขนาดนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ กาชาฮงมุนสปินมาสเตอร์นะครับก็ถ้าเกิดใครที่ ไม่มี เงินเปย์หนักขนาดนี้นะครับ ก็แนะนำว่าหาตี้ลงดันเถอะนะครับได้ได้ได้กันทั้งตี้นะวันละห้า ห้าแต้มอย่างเพื่อนผมเนี่ยมันลงแล้วมันขิงว่ามันเปิดได้ไอ้อะคอมมารียิงยาขั้นห้าเชียวนะเออ <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ไปลงดันเลยนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมอาจจะ live stream นะครับ การลงดันยากนะทำกิจกรรมนี้ให้ดูไปด้วยนะครับเผื่อมีใครอยากแลกตรงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรนะครับ อยากโฆษณาเซิร์ฟที่จะรวมนี้เอาชื่ออะไรดีเห็นมันมีสามชื่อโหวตมั้งหลังจากนี้เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมก็ยังไม่ไปไหนนะก็ยังอยู่กับป้าลี่อยู่ใช่ไหมป้า โอเคงั้นก็สุดท้ายนี้นอนหลับฝันดีฝันเห็นสายรุ้งนะครับก็ขอให้โชคดีกับป้าลี่กันนะแต่จริงๆได้ชุดมาป้าลี่ก็คงเอาให้ตัวลูกแหละเพราะป้ามีแล้วนะครับป้ามีแล้วป้ามีแล้ว <laughs> โอเคงั้นก็นอนหลับฝันดีฝันเห็นสายรุ้งไปละครับผมบ๊ายบายป้าลี่โบกมือหน่อย ไปละจ้าไปลงดันก่อนนะจ้า